เคยเห็นฟันที่เป็นลักษณะเป็นสีทองแล้วก็สีเงินพวกนี้เป็นฟันอะไรแล้วก็ทำจากวัสดุอะไรมีอันตรายหรือเปล่าแล้วเหรอคะซึ่งฟันพวกนี้นะคะเราเรียกว่าเป็นครอบฟันชนิดหนึ่งค่ะซึ่งครอบฟันเหล่านี้นะคะไม่เป็นอันตรายค่ะซึ่งครอบฟันเนี่ยสามารถทำได้จากหลายวัสดุเลยทำจากทองก็ได้ทำจากเงินก็ได้เป็นเซรามิกก็ได้หรือว่าเป็นอะคริลิกก็ได้นะคะขึ้นอยู่กับว่าผู้ใส่ต้องการเป็นอะไรถ้าเกิดว่าอยากให้ฟันเหมือนธรรมชาติก็จะเป็นพวก porcelain หรือว่าอะคริลิกเซรามิกเนี่ยก็จะเป็นฟันที่จะเป็นสีขาวเหมือนธรรมชาติแต่ถ้าใครอยากได้สีเด่นๆอย่างเช่นสีทองหรือสีเงินก็สามารถเลือกได้เช่นกันค่ะซึ่งครอบฟันเนี่ยจะใช้ในกรณีที่ เนื้อฟันเนี่ยอุดไม่ได้แล้วคือผุขนาดใหญ่เลยต้องใช้ครอบฟันในการช่วยหรือว่ามีฟันมีการแตกร้าวก็ใช้ครอบฟันช่วยหรือกรณีที่รักษารากฟันไปแล้วก็ใช้ครอบฟันในการช่วยค่ะ